สวัสดีค่ะ คุณคนดูหน้าใหม่ และทุกคนนะคะ คนดูหน้าใหม่ มีคำถามสนใจอยากรู้ว่าโอ๊ตคือใคร มีประวัติความเป็นมา การศึกษาชีวิตเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในวิดีโอนะคะเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ตรงนี้และตรงนี้นะคะ ไปดูเลยฟังได้เลยค่ะโป๊เล่าเอาไว้แล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวเมียฝรั่งนะคะ ช่องนี้มีไม่มากนะคะโป๊คุยถึงความคิดของตัวเอง วิธีที่ตัวเองเคยปฏิบัติมานะคะ มาเล่าให้ฟังแนะนำสอนแล้วแต่จะเรียกนะคะ คนที่ฟังหาแฟนฝรั่งอยู่ ฟังแล้วเห็นด้วย อยากไปทำตาม แล้วก็ไปทำจริงๆ คุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าผลที่ได้ดีหรือไม่ดีนะคะ สิ่งที่วัดพูดไปเนี่ยไม่ได้รับประกันเลยนะคะว่าจะได้จะดีหรือแบบไหนนะคะ คุณทำแล้วคุณจะรู้เองนะคะ เพราะว่า คนพูด พูดแนวที่คนพูดคิดและปฏิบัติ ส่วนคนทำเอาไปทำเหมือนหรือต่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ผู้หญิงบ้านนอกคอกนานะคะ วันนี้เกี่ยวกับผู้หญิงบ้านนอกคอกนา มาบูลลี่ใครหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงคนที่คิดว่านะคะ ความสำคัญอยู่ที่ความคิดของเราเราคุณคุณทุกคนนี่แหละ มองตัวเองเป็นบ้านนอกคอกนา หากใช่นะคะ ฟังต่อไป แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ ฟังต่อไปได้เหมือนกัน ถ้าคุณสนใจอยากฟังนะคะ เอาเกริ่นมาเยอะ คนที่ไม่ชอบ เกริ่นยาวจัง ฟังต่อได้เลยค่ะ <laughs> คุณอยากมีสามีฝรั่ง เหตุผลอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากออกจากบ้านนอกคอกนาที่ฉันอยู่เนี่ย แล้วทำยังไง หนึ่ง คุณอยากได้ผู้ชายมีฐานะดีรวยแค่ไหน คนไม่รู้นะคะ ความรวยของความคิดแต่ละคน การมองของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ปริมาณเงินทรัพย์สินที่มี บางคนบอกว่าเท่านี้รวยแล้ว บางคนบอกว่าเท่านี้ไม่รวย ต้องมีมากกว่านี้ถึงรวยนะคะ ความรวยเท่าไหนแล้วแต่ภาพและความคิดของแต่ละคนเลยนะคะ อยากมีชีวิตที่ท่องเที่ยวทำงานบ้าน บางคนก็อยากทำ บางคนก็ไม่อยากทำนะคะ อยากมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ เพราะอยู่บ้านนอกคอกนาเนี่ย ไม่มีหรอกเสื้อผ้าสวยๆเนี่ย เงินก็ไม่ได้มีไปซื้อ ก็คิดเอานะว่าผู้ชายที่คุณเลือกเขาเนี่ยอยากได้เนี่ยเขาจะหันมามองเราหรือเปล่า เพราะว่าคุณสมบัติที่เรามีอยู่ณวันนี้นะคะ เป็นแบบที่คุณคิดว่าผู้ชายไม่น่าจะเลือกฉันหรือเปล่า ถ้าคุณคิดแบบนี้นะคะ คุณก็ตัดโอกาสตัวเองไปแล้วหนึ่งคุณเปลี่ยนความคิดก่อนนะคะ ผู้ชายที่ฉันชอบนั่นแหละ เขาก็ชอบฉันได้ แล้วต้องทำยังไงนะคะ เรามาคุยกันถึง how to สิ่งแรกเลยนะคะ คือสำรวจตัวเองนี่แหละ คุณสำรวจแล้วคุณเจอข้อที่หนึ่งฉันเป็นผู้หญิงบ้านนอกคอกนา ข้อที่สองเป็นคนที่มีความคิดแบบไหน มีความคิดก้าวหน้า ต้องการเรียนรู้และพัฒนาหรือเปล่า หรือมีความคิดแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวแล้วก็มองตัวเองว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่ฉลาด ฉันไม่บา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  หากคุณคิดแบบนี้นะคะ คุณต้องปรับและเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้ได้ก่อน ฉันเป็นคนที่รู้น้อย รู้ไม่เยอะ ฉันพร้อมที่จะพัฒนา ฉันไปหาข้อมูล สามารถจะเรียนรู้ให้รู้มากขึ้น ให้ตัวเองมีความรู้ มีมันสมอง เหมือนเดิมแหละมันสมองอะ่ะ เพิ่มข้อมูลเข้าไปให้เป็นคนฉลาดขึ้นคนหนึ่ง คุณทำได้ไหมล่ะ เมื่อคุณทำได้แล้วนะคะ คุณฝึกภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าใครเป็นคนที่ถึงฉันจะเป็นผู้หญิงบ้านนอกคอกนา ฉันมีการศึกษานะจ๊ะ ฉันก็มีปริญญาตรีอ่ะ แล้วฉันก็เรียนภาษาอังกฤษมาเหมือนกัน บางคนได้หลายภาษาด้วย คุณก็ได้เปรียบเรื่องภาษาไปแล้วค่ะ ใครที่ฉันเป็นผู้หญิงบ้านนอกคอกนา ฉันไม่มีปริญญาตรีเหมือนกับผู้หญิงหลายคน ภาษาฉันไม่รู้ แล้วคุณสามารถที่จะเรียนและพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของคุณให้สื่อสารได้ได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าคำตอบคือได้ ฉันจะพยายามและต้องฝึกฝนด้วยคุณ แล้วก็เอาไปใช้นะคะ การเอาไปใช้คือไปติดต่อสื่อสารกับต่างชาติค่ะ คุณจะยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ติดต่อสื่อสารเพื่อฝึกค่ะ การพัฒนาและเรียนรู้ คุณไม่มีเงินไปเรียนไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว มีสื่อเยอะแยะทางออนไลน์นะคะ ให้คุณได้เรียนรู้ฟรีๆนะคะ สิ่งที่ต้องเสียคือเสียค่าอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ที่คุณใช้ สมาร์ทโฟนเข้าถึงทุกคน โทรศัพท์ราคาที่ไม่แพงมาก มีเยอะนะคะ เห็นโดยถัวเฉลี่ยเนี่ยที่เมืองไทยที่ประเทศไทยนะคะ มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเกือบทุกคนนะคะ ที่บอกเกือบไปก่อน เพราะว่าน่าจะมีคนที่เขาไม่มีจริงๆแหละ เพราะฉะนั้นพูดเกือบไปก่อน เมื่อคุณพร้อมนะคะ ต้องสำรวจตัวเองและพัฒนา ทักษะที่คุณไม่มีให้มี คุณจะใช้ความพยายามมากน้อยแค่ไหน คุณก็ต้องทำให้เกิดให้ได้ โปใช้คำว่าต้องทำนะคะ เพราะเป็นสิ่งบังคับ หากคุณไม่ทำแล้วคุณจะได้ไหม คุณก็ได้แหละ คุณจะได้ผู้ชายแบบที่คุณอยากได้หรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ ผู้หญิงหลายคนเลยที่มีความคิดอยากมีแฟนฝรั่ง อยากมีสามีฝรั่ง ไปดูวิดีโอ YouTube ดูรีล ดู TikTok ว่าไปแล้วแต่ว่าดูที่ไหนก็ได้นะคะ เห็นผู้หญิงที่มีสามีอายุเยอะอายุมาก แล้วชีวิตเขาอะดีมากเลย เพราะสามีเขามีเงินสามีเขารวย ก็อยากมีบ้าง ก็ไปเลือกแต่ผู้ชายแก่ๆ แล้วก็ไม่ได้นึกผู้หญิงคนที่เขามีเนี่ย คุณดูสิว่าตัวผู้หญิงเป็นยังไง เขามีบุคลิกลักษณะเป็นยังไง แล้วคุณก็ต้องมองต่อไปอีกว่า สิ่งที่เขาไม่ได้นำเสนอให้ดูคือ เขาทำงานอะไรนะ มีการคิดยังไงนะ ในการใช้ชีวิต เอ๊ะ เขาดูแลสามียังไงนะ ทำไมสามีแก่ของเขาที่มีเงินมาก ถึงได้ดูแลเขาดีเหมือนกัน ทำไมถึงให้ทุกอย่างนะ คุณต้องคิดถึงจุดนี้ให้ได้ด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณคิดไม่ได้ คุณจะมองข้ามไปแล้วคุณก็คิดว่า ฉันก็ดูเป็นผู้หญิงสวยเหมือนกัน บางคนก็มองว่าฉันสวยกับผู้หญิงคนที่ฉันดูอีกอะบุคลิกท่าทางฉันก็ไม่ได้แตกต่างเขานะ แต่คุณลืมไปไงว่า คุณมีความคิดที่ต่างจากผู้หญิงคนนั้นนะคะ ใครที่ดีทุกสิ่งอย่างคุณเดินหน้าไปเลยค่ะ ใครที่มองข้ามหลายๆสิ่งในตัวเองเนี่ยแหละ แล้วตัวเองก็นึกไปว่าผู้ชายแก่มีเงิน ฉันก็เลือกผู้ชายแก่ หลายคนที่ได้เห็นในสื่ออ่ะก็คิดแบบนี้แหละ ผู้ชายแก่มีเงินเลือกมาคนหนึ่ง แล้วเป็นยังไงล่ะ ไม่มีเงินเลย ชีวิตก็ลำบาก จะไปกินอาหารนอกบ้านยังแย่เลยอย่างเงี้ยนะคะ การแต่งตัวพูดนิดนึงละกัน การแต่งตัวเนี่ยนะ ปรับไม่ยากค่ะ เมื่อมีเงินแล้วเนี่ยก็มีเงินไปซื้อเสื้อผ้าไง แล้วคุณก็ปรับไปตามที่ผู้ชายของคุณชอบ หรือตามที่เข้ากับการแต่งตัวของผู้ชาย หรือตามที่คุณดูว่าสวยและดูดีในแบบที่คุณชอบนะคะ ยกตัวอย่างนะ โอ๊ตอะดูผู้หญิงที่แต่งตัวเรียบร้อย และผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊โชว์เยอะแยะนะคะ ดูหมดเลยแล้วไม่วิจารณ์ใครเลยนะคะ เมื่อก่อนวิจารณ์ ตอนนี้ไม่วิจารณ์ใครแล้ว เพราะว่าร่างกายเขาเขาอยากโชว์เขาอยากอวดยังไงก็เรื่องของเขา แล้วโอ๊ตล่ะ โอ๊ตไม่อวดโอ๊ตไม่โชว์ค่ะ โอ๊ตไม่กล้า เพราะอะไรไม่มีความมั่นใจในรูปร่างตัวเอง ถามย้อน แล้วถ้าฉันเป็นคนที่รูปร่างสวยรูปร่างดีล่ะ จะโชว์ไหม มีความคิดสองทางค่ะ ทางแรกก็อาจจะโชว์นะ เพราะอยากโชว์ว่าฉันมีรูปร่างที่ดีที่สวย ความคิดที่สองอาจจะไม่โชว์ก็ได้ เพราะว่าฉันไม่อยากโชว์ให้ใครดูฟรีๆ คนหลายคนที่โชว์เนี่ยเขาได้เงินเขาถึงโชว์ กับคนที่โชว์แล้วก็โชว์แล้วก็ ให้คนอื่นมาดูมาวิจารณ์ฟรีๆ บางครั้งก็เสียความรู้สึกด้วย ฉันอยากเป็นคนแบบไหน อันนี้คือสิ่งที่โอ๊ตคิดนะคะ คุณที่เป็นผู้หญิงแล้วบอกตัวเองว่าฉันเป็นสาวบ้านนอกคอกนา ไม่เก่งไม่ฉลาดไม่ดีนะคะ สำรวจตัวเองได้แบบนี้ แล้วอยากมีสามีฝรั่งที่ดูแลให้ชีวิตฉันดีขึ้น เลือกสามีฝรั่งที่มีเงินมากพอ เลือกสามีฝรั่งที่มีอาชีพดีๆ คุณต้องปรับตัวเองให้คู่ควร คู่ควรกันน่ะ ที่สำคัญคือภาษาอังกฤษ ทักษะภาษาอังกฤษสื่อสารให้ได้ เมื่อคุณสื่อสารได้แล้วเนี่ย คุณจะคุยได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยที่เขามีความคิดต้องการภรรยาที่เชิดชูหน้าตาที่มาเคียงคู่กันแล้วสมน้ำสมเนื้อกันเนี่ย เขาจะพิจารณาแล้วก็อยากรู้จักอยากคุยด้วยนะคะ เป็นข้อมูลทั่วๆไปเลยที่หลายคนคิดไม่ได้ ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ นี่ไงมาพูดให้ฟังแล้วก็เอาไปคิดแล้วก็เอาไปปรับนะคะ หลายสิ่งคนบอกคนแนะนำพูดให้ฟังได้นะคะ แต่จะเป็นไปได้หรือเปล่า ตอบไม่ได้เลย อยู่ที่ตัวคนฟังและนำไปปฏิบัติ ทำแบบไหน ทำยังไง ความคิดคิดแบบไหนอีกนะคะ เราถ่ายทอดได้แค่คำพูด แต่เราไม่สามารถถ่ายทอดให้คนฟังคิดเหมือนเราได้นะคะ ขอให้โชคดี ขอบคุณที่มาฟังนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ